สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา preview แอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะ เป็นแอปพลิเคชันของ Android อะค่ะ ในที่นี้ก็จะ preview แอปพลิเคชันนะคะ Talk to me Cloud อะค่ะ กดเข้าไปเลย เป็นแอปพลิเคชันที่เราเอาไว้ แบบว่าเอาไว้แปลอย่างพูดเป็นจีน เราต้องการรู้ว่าภาษาอังกฤษเขาพูดกันยังไงนะคะ เราก็จะลองเข้าไปที่แอปนี้ค่ะ โดยที่เราสามารถนะคะเลือกได้ว่าภาษาต้นทางเนี่ยเราต้องการแปลจากภาษาอะไรไปสู่ภาษาปลายทางภาษาอะไรนะคะ นอกจากนี้นะคะมีทั้งภาษาไทยอังกฤษภาษาจีนเขมรกัมพูชาไต้หวันแม้แต่ภาษาไทยของเราเองก็มีนะคะ อย่างนี้แสดงให้เห็นว่า เมืองไทยเราก็มีชื่ออยู่เหมือนกันค่ะ ถึงมีคนคิดแอปพลิเคชันออกมาแล้วก็นึกถึงประเทศไทยด้วยค่ะ ลองเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าปกติเนี่ยพูดจีนไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะค่ะ รู้แบบ งูปลาปลานะคะ ดังนั้นสำเนียง ก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนเจ้าของภาษาเท่าไหร่นะคะลองเลยเนาะลองเลยเนาะ ทีนี้ในที่นี้นะคะ จะกดเป็นแบบว่าเอาจีนไต้หวันนะคะ แล้วก็ให้เขา เนี่ยนะคะ แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ว่าเอ๊ะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาแปลกันยังไงนะ นี่นะคะแล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ลูกลำโพงค่ะ ป๊อก นี้ฮาว เขาก็จะทำงานนะคะ แป๊บหนึ่ง ก็จะขึ้นหน้าจอค่ะ ตึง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  ตุ๊บ
Hello.
เน่ชอบมากค่ะชอบมาก ต่อไปนะคะ เอาเลยดี อันนี้ดีกว่า 我爱你 รอแป๊บนึงนะคะ ดูซิเขาจะประมวลผลมาว่าอย่างไรค่ะ
I love you.
เอ้ยก็เพราะนะคะ ทีนี้ประโยคถัดไปค่ะ หนึ่งสองสามปุ๊บหนีห่าวมานะคะ ดูซิเขาจะพูดว่ายังไง ติ๊ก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 
How are you doing?
จริงๆแล้วนะคะ จากความรู้เนี่ยไอ้หนีห่าวมามันจะแปลว่าคุณสบายดีหรือเปล่า ภาษาอังกฤษก็คงจะประมาณนี้ ทีนี้เราจะลองไปเซตค่านะคะ เราต้องการแบบเลือกภาษาอังกฤษนะคะ เราต้องการให้ภาษาต้นทางเป็นภาษา อังกฤษนะคะ ปุ๊บ แล้วเราอยากให้ปลายทางเนี่ยนะคะ เป็นภาษา จีนบ้าง เราจะทำไง เราก็ไปที่ตัวเลือกนะคะ ไปเลือกเป็นจีนไต้หวันบ้าง ตุ๊บ ทีนี้เวลาเราจะพูดนะคะเราก็ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแทนนะคะ
你好吗？
เราให้เขาแปลเป็นภาษาจีนค่ะ ลองเลยนะคะ Hello เป็นคำที่พูดยากมากที่สุดในภาษาอังกฤษค่ะ นะครับ
你好。
ดีไหมคะ ดีไหมคะ น่าหนุกไหมคะ ไม่เสียเงินฟรีๆในโลกของ Android ค่ะ ต่อไปเอาคำว่าดี ขอบคุณนะคะ ปุ๊บ thank you สำเนียงเธอแบบว่าบ้านๆค่ะ ตั๊ก ตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊ก ไหนเขาว่าไงคะ
谢谢。
เนี่ยชอบมากค่ะ ชอบมาก <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะคะ แบบว่า simple simple อะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ